หลายคนคงเคยเห็นสิงโตหินที่วางเป็นคู่อยู่บริเวณห้างร้าน อาคารบ้านเรือนต่างๆมาบ้าง แต่ท่านทราบหรือไม่ว่าการตั้งสิงโตคู่หน้าบ้านนั้นที่ถูกต้องควรวางอย่างไร มีข้อห้ามและเคล็ดลับในการตั้งอย่างไรจึงส่งผลดี และข้อห้ามในการตั้งสิงห์คู่นั้นมีอะไรบ้าง ตั้งแล้วช่วยส่งเสริมในด้านใด อาคารบ้านเรือนแบบไหนควรวางและไม่ควรวาง คลิปนี้มีคำตอบครับ สิงโตเป็นสัตว์มงคล มีลักษณะแห่งความเป็นเจ้า โดยสามารถใช้สิงห์เพื่อสลายพลังปานชี่พิฆาตต่างๆ และช่วยเรียกโชคลาภได้ เหมาะที่จะใช้สำหรับห้างร้าน บริษัท สถานที่ราชการ ผู้ที่รับราชการ หรือเป็นเจ้าของกิจการที่ต้องควบคุมคนเยอะๆ มีลูกน้องมาก ควรติดตั้งสิงโตคู่เพื่อเสริมด้านอำนาจบารมี และยังช่วยป้องกันภูตผีปีศาจสิ่งไม่ดี ไม่ให้เข้ามาในบริเวณที่อยู่อาศัยของเราได้อีกด้วย สิงโตเป็นสัญลักษณ์มงคลของชาวจีน นิยมใช้สิงโตสื่อถึงอำนาจบารมี และยังหมายรวมถึงการคุ้มครองป้องกันเภทภัย ไม่ให้สิ่งชั่วร้ายก้ำกาย ตามหลักฮวงจุ้ยจึงมักนิยมตั้งสิงคู่ไว้หน้าบ้าน ไม่ใช่เพียงแค่คอยปกป้องคุ้มครอง แต่ยังสื่อถึงอำนาจวาสนาบารมีและฐานันดรศักดิ์เจ้าของสถานที่ ซึ่งแต่เดิมโบราณกาลนั้น จะพบตามพระราชวัง ตำหนัก วัด สำนักงาน ข้าราชการ หรือบ้านเรือนผู้สูงศักดิ์เท่านั้น ตามตำราฮวงจุ้ยกล่าวว่าการตั้งสิงโตหน้าบ้านหรือห้างร้านนั้น ไม่ได้ส่งผลร้ายหรือหมายมุ่งพลังที่ไม่ดีไปทำร้ายบ้านหลังตรงข้าม ที่สิงโตหันหน้าเข้าหาแต่อย่างใด ให้สังเกตลักษณะของสิงโต หากสิงโตแขวนลูกกระพวนห้อยคออยู่ นั่นย่อมบ่งบอกว่าเป็นสิงโตที่มีเจ้าของ และจะไม่ทำร้ายผู้อื่น ยกเว้นเพียงสิ่งไม่ดีที่เข้ามาในบ้านเท่านั้น สิงโตจะปกป้องคุ้มครองภัยผู้ที่เป็นเจ้าของ ไม่ให้มีสิ่งไม่ดีมาทำร้าย เชื่อกันว่าสิงห์คู่จะต้องตั้งด้านนอกอาคารของบ้าน โดยตำแหน่งมักจะอยู่นอกประตูบ้าน หากจะตั้งข้างในบ้านจะต้องตั้งกับศาลตี่จู๋เอี๊ยะเจ้าที่เท่านั้น เพราะหากตั้งไม่ถูกหลักฮวงจุ้ยแล้ว บ้านจะร้อนเป็นไฟ คนในบ้านจะทะเลาะกันอยู่ไม่เป็นสุข โดยสิงโตนั้นจะต้องวางเป็นคู่เท่านั้น และต้องตั้งบริเวณประตูทางเข้าเสมอ โดยสิงห์ตัวผู้ พลังหยาง จะต้องอยู่ด้านซ้าย ส่วนสิงห์ตัวเมีย พลังหยิน จะต้องอยู่ด้านขวาเสมอ ห้ามสลับตำแหน่งกัน ถือว่าด้านซ้ายสำคัญกว่าด้านขวา โดยใช้บรรทัดฐานจากการมองจากภายในสู่ภายนอก หากตั้งสลับตำแหน่งกันจะเป็นผลเสียต่อคนในบ้าน วิธีสังเกตแยกเพศสิงโต ลักษณะสิงโตตัวผู้ ใต้กรงเล็บจะเล่นลูกบอลที่ประดับลวดลายอันแสดงถึงอำนาจหน้าที่ การงาน พลังหยาง โดยจะตั้งอยู่ด้านซ้ายมือเสมอ ส่วนสิงโตตัวเมียจะค้ำลูกสิงโตตัวเล็กๆไว้ใต้กรงเล็บเสมอ แสดงถึงการปกป้องทรัพย์ มีบุตรหลานสืบสกุลและความเจริญรุ่งเรือง พลังหยิน โดยจะตั้งอยู่ด้านขวามือเสมอ การตั้งสิงห์คู่เหมาะกับผู้มีตำแหน่งหน้าที่การงานระดับสูง ผู้รับราชการ ทหาร ตำรวจ หรือเจ้าของกิจการร้านค้าต่างๆ ความเชื่อของคนจีนนั้น บ้านของลูกชายคนโตจะมีสิงโตหินหน้าบ้านเพื่อเสริมดวงการงาน เสริมอำนาจบารมีอันจะเป็นหน้าตาให้กับวงศ์ตระกูล ข้อควรรู้ในการตั้งสิงห์คู่ รูปลักษณะสิงโตต้องถูกต้องมีขนาดสัดส่วนที่เหมาะสมกับสถานที่ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป จะส่งผลเสียต่อคนในบ้าน สิงห์ตัวผู้ตัวเมียต้องถูกตำแหน่งห้ามสลับที่กัน ฤกษ์ยามที่ใช้ต้องเป็นมงคล สิงโตคู่ไม่เหมาะจะตั้งหน้าบ้านที่มีสมาชิกเป็นคนเกิดปีวอกอาศัยอยู่ด้วย ชาวจีนเชื่อกันว่าจะชงกัน คือจะมีเหตุให้อยู่ไม่ติดบ้าน หรือมีเหตุให้ต้องออกจากบ้านไป ฮวงจุ้ยตำแหน่งการวางสิงห์ต้องมีแท่นวางให้หนักแน่นมั่นคง และไม่ควรสูงเกินระดับเอว ด้านหลังของสิงห์ต้องมั่นคง ไม่ควรวางโล่งๆลอยๆ ด้วยเป็นฮวงจุ้ยที่สื่อถึงการเฝ้าทรัพย์อย่างแน่นหนา ไม่ให้ทรัพย์ลอยออกจากบ้านไปได้ง่ายๆ ต้องดูแลทำความสะอาด ทาสีสิงห์ให้ดูใหม่อยู่เสมอ หากมีรอยแตกร้าวชำรุด ต้องย้ายออกไปและหาสิงโตใหม่มาแทนทันที หลีกเลี่ยงการวางบนตำแหน่งหัวเสาหรือตำแหน่งที่สูงเกินไป โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กเล็ก การวางสิงห์สูงเกินไปจะเป็นการข่มคนในบ้านซะเอง เพราะว่าสิงห์อยู่เหนือกว่าเจ้าของ อาจทำให้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง หรือเลือดตกยางออกได้ ควรระวัง พิธีติดตั้งสิงห์คู่ต้องเตรียมอะไรบ้าง หนึ่ง ขันใส่น้ำสะอาดแช่กิ่งทับทิมทำน้ำมนต์ สอง จุดธูปห้าดอกบอกกล่าวเจ้าที่ว่าเราจะนำสิงห์มาวาง สาม ผลไม้มงคลห้าอย่าง นำกิ่งทับทิมประพรมน้ำมนต์ลงบนตัวสิงห์ก่อนที่จะทำการติดตั้ง หลังจากนั้นให้จุดธูปห้าดอกบอกเจ้าที่เจ้าทางและทำการไหว้บูชาสิงห์ด้วยผลไม้ห้าอย่างเป็นอันเสร็จพิธี ฤกษ์ยามที่ใช้ตั้งสิงห์คู่นั้น ให้ใช้วันขาลชงวอก ดูในปฏิทินจีน วิธีแก้ฮวงจุ้ยที่มีทางสามแพร่งใหญ่กว่าทางเข้าบ้าน และถนนพุ่งชนตัวบ้านโดยตรง ลักษณะทางสามแพร่งที่ถนนใหญ่กว่าทางเข้าบ้าน เป็นพลังฮวงจุ้ยที่ส่งพลังแรงมาก สิงห์คาบดาบอย่างเดียวเอาไม่อยู่ ต้องแก้ไขด้วยของมงคลสามอย่าง หนึ่ง กระจกนูนสิงห์คาบดาบ สอง สิงโตคู่หน้าประตู สาม น้ำเต้าสลายพลังร้ายให้กลายเป็นดี ทางสามแพร่งที่ใหญ่กว่าทางเข้าบ้านและพุ่งตรงเข้าหาตัวบ้านโดยตรงนั้น เปรียบเสมือนกระแสน้ำที่รุนแรง ยิ่งทางใหญ่มากเท่าไหร่ กระแสพลังก็จะยิ่งรุนแรงมากเท่านั้น สำหรับการแก้ฮวงจุ้ยลักษณะนี้ ควรติดสิงห์คาบดาบกระจกนูน เพราะว่าจะสะท้อนพลังได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เป็นการสลายพลังที่พุ่งตรงเข้าหาตัวบ้านให้บรรเทาเบาบางลง และควรวางสิงห์คู่หน้าประตูบ้าน เพื่อช่วยปกป้องคุ้มครองบริเวณบ้าน และคนในบ้านจากวิญญาณร้าย หรือสิ่งไม่ดีไม่ให้เข้ามาในตัวบ้าน น้ำเต้าเป็นไม้มงคลมีลักษณะเหมือนเลขแปด จะออกลูกตลอดจนกว่าจะแก่ตาย ตามฮวงจุ้ยเชื่อกันว่าบ้านไหนมีน้ำเต้าแขวนไว้ จะช่วยให้สมบัติงอกเงย เงินทองไหลมาเทมาตลอดไม่มีวันหมด โชคดีดูดเงินทอง ทำมาค้าขายร่ำรวย พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไป และมีคุณสมบัติเปลี่ยนพลังงานที่ร้ายให้กลับกลายเป็นพลังงานที่ดีได้ จึงเหมาะที่จะติดกับหน้าบ้านในสถานที่ที่ประจันหน้ากับโรงพยาบาลก็ดี หรือว่าทางสามแพร่งก็ดี เพื่อเปลี่ยนพลังงานร้ายเหล่านั้นให้กลับกลายเป็นพลังงานที่ดี ส่วนทางสามแพร่งที่ทางไม่ใหญ่กว่าทางเข้าบ้านนั้น ใช้สิงห์คาบดาบอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว สำหรับคนที่เกิดปีวอกนั้นไม่สามารถติดตั้งสิงห์คู่หน้าบ้านได้ จึงต้องเปลี่ยนมาใช้ไฟกลมหัวเสาแทน เพราะไฟกลมสองดวงจะแทนดวงตาของมังกร ใช้ปรับแก้ฮวงจุ้ยในทางสามแพร่งได้ แต่จะต้องเปิดไฟไว้ในยามค่ำคืนตลอด หากเป็นการประหยัดแล้วให้ท่านใช้แผงโซลาร์เซลล์ เพื่อประหยัดเงินในกระเป๋าของท่านเอง หรือจะหายันต์มังกรเขียวแชเล้งมาติดแก้อาถรรพ์แทนกระจกแปดเหลี่ยมกับสิงห์คาบดาบก็ได้ ยันต์มังกรเขียวแชเล้งใช้แทนสิงห์คาบดาบและสิงห์คู่หน้าประตูได้ หาเช่าบูชาและทำบุญได้ที่วิหารเซียนชลบุรี ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญสร้างวิหารโรงเจ สมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์จังหวัดเลย ทางช่องนี้ดีดูแล้วรวยขอเป็นสะพานบุญบอกบุญแก่ท่านทั้งหลาย ร่วมบุญได้ที่สมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์จังหวัดเลยได้โดยตรง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง หากท่านชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ